วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้านะคะมาดูรถตู้ปี สิบห้า ปี สิบหก นะคะ ทั้ง ห้า คันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่น เท่านั้น ปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบหก นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คันแรกนะคะ คันแรกคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า รถสีเทา เครื่อง สามพัน ดีเซล เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็น เอ่อ แบบเรียบๆนะคะ ภายในคันนี้ก็เป็นแบบเรียบๆ มีเบาะนะคะ สามแถว เบาะหนัง มีคอนโซลนะคะ มีเครื่องเล่นให้แล้วนะคะ มีสภาพภายในนะคะ เป็นเบาะหนังแบบนี้ รถสวย บอดี้เดิมๆ บางๆนะคะ แล้วก็จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงิน ผ่อนอยู่หมื่นนิดๆเท่านั้นนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ Toyota Commuter เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบห้า นะคะ อันนี้ดูให้ดูภายนอกนะคะภายนอกจะเป็นประมาณนี้ ปี สิบห้า ถัดมานะคะ เป็นปี สิบห้าจุดสิบหก นะคะ สิบห้าจุดสิบหก คันนี้ก็ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ ราคาดีมากนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้น สำหรับคันนี้มีสเกิร์ต มีล้อแม็กแล้วนะคะ คันนี้ปี สิบห้า จดทะเบียนปี สิบหก อันนี้หมวดฮอนฮูวาแหวนนะ ข้างในนะคะ ของเขาก็มีเบาะหนังมีเบาะหนังแล้วนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่แสนเจ็ดนะคะ ไมล์แสนเจ็ด รถสวยบอดี้เดิมบางนะคะ อันนี้เครื่อง นี่สตาร์ทเครื่องไว้ให้ดูด้วยนะคะ เครื่องดีคัสซีสวยบอดี้เดิมๆบางๆนะคะ นี่ลูกค้าดูน็อตยังไม่ขยับเลยนะคะ รถสวยรถเดิมรถบาง ปี สิบห้า จดปี สิบหก นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์เหมือนกันเลย ผ่อนหมื่นนิดๆนะคะ ผ่อนหมื่นต้นๆ บอดี้ภายนอกนะคะ มีสเกิร์ตรอบคัน มีล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ภายในคันนี้เบาะหนังสามแถว เบาะหนังสามแถวนะคะ มีแอร์ไมโครบัสให้ด้วยนะคะ คันนี้มีแอร์ไมโครบัสแล้วนะคะ อยู่ด้านหน้า ภายในก็มีหุ้มข้างมาแล้วนะคะ แล้วก็มีผ้าม่านด้วยให้หนึ่งชุดนะคะ อันนี้เครื่อง เครื่องดีคัสซีสวย มีเครื่องเล่นให้แล้วนะคะ รถสวยเดิมบางค่ะ รถสวยเครื่องดี บอดี้เดิมๆนะคะ ปี สิบห้าจุดสิบหก คันนี้ มาที่คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้ปี สองพันสิบหก รถสีขาว ราคาเดียวกันเลย ห้าแสนเก้าหมื่น นะคะ ราคาเดียวกันนะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้ เดี๋ยวดูภายใน คันนี้ก็จะมีเบาะหนังเหมือนกันนะคะ เบาะมีเบาะหนัง มีผ้าม่าน มีคอนโซล เบาะเป็นสไตล์นี้นะคะ คันนี้ก็รถเดิมบอดี้ เดิมบางนะคะ อันนี้จะเป็นรถที่หมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานนะคะ รถแบบนี้จะเป็นรถที่หมดสัญญาเช่าจากหน่วยงาน ไมล์อยู่ที่แสนกว่าโลนะคะ คันนี้ปีสิบหกคันนี้ สีขาวหมวดฮอนกฮูกวอแหวนนะคะ คันนี้จะเป็นปีสองพันสิบหกสวยเดิมบางเครื่องดีพร้อมใช้นะคะ คันนี้เหมือนกันเลยนะคะ ปี สองพันสิบหก เหมือนกัน รถสวยบอดี้เดิมบางเครื่องดีนะคะ ปี สิบหก เหมือนกัน ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนัง มีผ้าม่าน มีคอนโซลนะคะ รถเดิมบอดี้เดิมๆบางๆค่ะ รถเดิมๆเลย คันนี้ก็เป็นรถหมดสัญญา รถหมดสัญญาเช่าเหมือนกัน นี่นะคะ น็อตเนิร์ดเห็นไหมน็อตไม่ขยับ ราคาพวกนี้นะคะ อยู่ที่ห้าแสนกว่า ดูคันนี้นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ สิบหกจุดสิบเจ็ด คันนี้ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะ คันนี้มีสเกิร์ตให้ คันนี้ใส่สเกิร์ตให้ใหม่แล้วนะคะ มาดูกันเลย บอดี้ เครื่อง นี่ อันนี้เครื่องสวยนะคะ เครื่องสวยเห็นไหม เพจ คันนี้จะมีการเคลียร์สีแล้วนะคะ แต่ว่ารถเดิมนะคะ รถเดิม มีการเคลียร์สีภายนอกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่ ภายในคันนี้ก็เป็นเบาะเดิมๆนะคะ เบาะเดิมภายในเดิม รถสวยราคาเบาๆนะคะ ห้าแสนกว่าบาท รถสวยราคาเบาๆนะคะ เราจัด ให้ลูกค้าในราคาเพียง ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ทั้ง ห้า คันนี้เลยนะคะ มีปี สิบห้า แล้วก็มีปี สิบห้าจุดสิบหก แล้วก็มีปี สิบหก และ สิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ สนใจคันไหนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่มุมขวานี้เลยนะคะ หรือลูกค้าสนใจรถปีอื่นคันอื่นนะคะ เราก็ยังมีให้ลูกค้าเลือกอีก มากมายหลายคันเลยนะคะสำหรับรถตู้สวยๆ ของ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจนะคะ มีทั้งรถเดิมรถแต่งนะคะ หาปีอะไรรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถาม รายละเอียดได้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีรถตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบแปด นะคะ มีทั้งรถเดิมแล้วก็ รถแต่งพร้อมใช้ด้วยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ สนใจโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นหลากหลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ อยากได้รถตู้แบบไหนอย่าลืมโทรคุยกับเราก่อนนะคะ เรามีรถให้ท่านเลือกมากกว่า เจ็ดสิบ คันเลยนะคะ